ประสบการณ์ตูดยังสิงนี่
ตูดที่ยังไม่ผ่านการล้างมาไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยด่านนี้ว่ะว้าว พี่หมาเยอะ
กูหาจริงลองว่ากูแฮกไอ้เหี้ย พวกมึงเล่นสแปมกูกลัวนะกูไม่อยากเล่นหรอกไอ้โบเนี่ยแม่งอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ we know nothing
โอ้มึงเล่นสแปมหนีโอ้เล่นลุมด้วย ก็มาดิวะ มาดิวะเพื่อนมึงก็ทำได้แค่นั้นอ่ะมาดิวะ โอ้ยมึงตีอะไรวะ knockback อะไรวะเนี่ย
โอ้ยโจย อะไรวะ What the fuck
แล้วเพื่อนกูต่อเหี้ยอะไรเนี่ย มึงต่อเดินปกติไม่เป็นไร
ต้องมีรีราสักนิดนึง
มันเกะกะสายตาไอ้เหี้ย
<laughs> เทคนิคเทคนิค
มันไม่ได้โชว์ว่ามึงเก่งเลยนะมึงโชว์โง่ไอ้เหี้ย
โอ๊ยโอ๊ย
มาดีสัตว์มิก
ไอ้เหี้ยกลัวไม่ใช่แล้วเหี้ยมึงขี้โกงอะไรเหรอ กูเริ่มไม่อยากเลยอะไรเหี้ยกูเริ่มแบบหัวจะร้อนอะไรสัก
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงตี300 เมตร
สีเหลืองอะ
เหี้ยนี่มัน auto click ปะวะแม่งแปลกๆวะ เหี้ยมันกระโดดตีแล้วถอยหลังอะแม่งสวิงเร็วมากเลย คุณต้อนมาเด้ต้อนมาเด้
โอ้ย
อะไร โดนสแปม
ป่าเนี่ยกูเออกูเอออะไรในหัวมึง เฮ้ยมันกระตุกจังเลยวะไอ้เหี้ยกูเริ่มหัวจะร้อนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกระตุกชิบหายเลยกระตุกอะไรขนาดนั้นวะ ปิงกู100นะเว้ยไอ้เหี้ย เกม
มึงหมาอะไรตัวเหี้ยนะ มึงโชคดีนะไม่ได้กูไม่ได้สายฟ้า กูบอกเลยมึงคิวไม่ขึ้นอ่ะ ไปมันนี้ เอ็มมาลอกใครเอาไปวะสีไหนได้ไปเยอะวะ กูมาทีไรกูไม่เห็นได้เลย
กู มึงจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไปทำของสิ
ไม่หมายถึงว่าสิ่งไหนกูมีสามเมนไงเผื่อมันพออะไรเงี้ย
กูว่าน่าต้องคอร์สโบนแล้วแหละมึงเห็นไอ้เหี้ยนะบนหัวมึงอะนั่นแหละไอ้เหี้ยนักสแปมอะ
<laughs> เขาโลฟิลเดอะซัน
มึงต้อง โดนกูสักรอบแล้วล่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเก็บเพชรบ้างไปไหนไอ้เหี้ยเพื่อนเหี้ย
เก็บเหี้ยอะไรไม่เก็บเหี้ยอะไรเลยกูดูอยู่ตลอด
ไอ้เหี้ย กูจะไปเก็บแม่งก็มาเก็บพอกูไม่เก็บแม่งก็ไม่เก็บเหี้ยกูวะ ไอ้สัส คนสุดตี
มึงมี3 เมตรใช่ไหม
ใช่
เออเดี๋ยวกูกลับบ้าน เข้าบ้านแพ้
แต่
ดึงเวลานะดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
กูเด้ง ไอ้เหี้ยลูกคีสแปมหน่อยสัส
โดน
อุ้ยกูมี4 เมตรพอดีเลยวะ
แต่บ้านมันแตกแล้วอะ มันจะกล้ามาเปล่า เข้าบ้านคุณ
เอ้าเชี่ย ไอ้โอ้ยเย้ย กูละหงุดหงิดไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูเก่งมาก เด็กเด็กเกาะไข่อ่ะ อุ๊ย มึง แหละ
เอ้าไอ้เหี้ยสีน้ำเงินยังมีเตียงอยู่ เกมเมฆเหรอ
เฮ้ยไอสัตว์ล้างไม่ดีล้างไม่ดีแล้ว อย่ามายุ่งกับหนูนะ กูได้เสียงกูได้เสียงมีคนอยู่ด้านหลังกูหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเหลือสีน้ำเงินแล้วคุณ
โอเค บายนะสบายใจ
มึงไม่ต้องมาตีกูหรอกเพื่อนมึงแม่งโคตร สว่างเลยไม่ทำเกมเหี้ยอะไรเลย
เออใช่สวาขาโตรู้จักป่ะไอสัตว์
ไอ้เหี้ยดาบแดงแล้วแทนที่จะแบบไปกดบ้านคนอื่นไอ้เหี้ยแบบแล้วไปคลองกลางแล้วเพื่อนจะได้เล่นสบายไอ้เหี้ยนี่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย มันทำเหี้ยอะไรอยู่วะมึงได้ไปดูมันปะ
กูเดินเล่น
มึงหรือมัน
ใช่กูเดินเล่นเลย มันเอง
อ๋อ
เฮ้ยหน้าอย่างกูเนี่ยนะกูทำประโยชน์ด้วยไอ้เหี้ยเก็บพงเก็บเพชรให้ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันทำเหี้ยอะไรวะตรงนั้นอ่ะ
เหี้ยบ้านเกือบแตกบ้านเหลือ HP 2-3 หน่วย ปลาสูงนิดนึงเออ
หมดแล้ววะ หมดโควต้าแล้ววะ อุ้ย
ตอนแรกจะเล่นปกติดีๆแล้วแม่งเสือก skill ป่าไง ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวัสดี
ตอนมันพิมพ์พูดครั้งแรกกูสามไม่คิดอะไรแล้วนะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนแรกจะไม่ตอบโต้จะไม่อะไรแล้วนะพอแม่งพิมพ์ครั้งที่สองเมื่อกี้นี้กูแบบ มึงเก่งมากนักเหรอวะ
ที่มึงด่าบาบาเลียนนะที่มึงจะไปกดเขาไอ้เหี้ยอะไรวะมึงจะให้กูที่เป็น
<laughs> บาบาเรียน
มึงจะให้กูที่ มึงจะให้ผู้หญิงตัวเล็กๆที่เป็นธนาไปต่อยกับเขานะมึงบ้าไปแล้วปะเนี่ย
บาบาเรียนไม่เดินนำเหรอ
ไม่เดินนำไอ้เหี้ยถอยหลังไอ้สัส ทุเรศชีไงเจ้ย
ไอ้เหี้ยเสียชื่อดาบแดงหมดแล้วไอ้เหี้ยจริงๆไอ้เหี้ยกูห้าวเกินกูแตก
เหี้ย
<laughs> กูห้าวเกิน
โอ๊ยเหี้ยนี่อีกตัวนึงกูจะรั่วไอ้เหี้ย มึงตายนะเหี้ยกูจะพูดอะไรแบบ
เอ็นบ้านเลยก็ได้นะคุณ
เออพูดวะ โอ๊ย
ไอ้เหี้ยกูก็ แม่งไม่ได้เล่นดีไม่ได้เล่นดีๆไอ้เหี้ย
อี บาบอลเลียนช่วยหน่อย
วิ่งไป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  เฮ้ย
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
มึง
อะไรวะ